สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มาหว่านปุ๋ยเด้อพ่อแม่พี่น้อง หว่านปุ๋ยที่นาห้วยลึกนะคะ ข้าวที่ป้าอรหว่านไว้ นี่นะคะคุณ FC ล็อกนี้ก็จะเป็นป้าอรนะคะ หว่าน ดูท้องฟ้าพ่อแม่พี่น้อง ฝนกำลังครึ้มมานะคะ นี่นะคะล็อกนี้ ตรงนี้ก็ล็อกของลุงเสือนะคะ ลุงเสือดำโอ้ต้นข้าวนะคะ กอข้าวลุงเสือ งามมากเลย กำลังตั้งกอ กำลังแตกกอพ่อแม่พี่น้อง งามมากๆเลยนะคะ เขียวปี้เลย ส่วนของป้าออนก็จะล็อกนี้นะคะ ยาวลงไปนู่นนะคะคุณ FC ป้าออนก็มาคนเดียวนะคะ มาคนเดียว ย่าบอกว่าจะตามหลังมาแต่ก็ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นเลย วันนี้เป็นวันพระนะคะ ย่าบอกว่าจะปั่นจักรยานมาตามหลัง มาช่วยป้าออนหวานนะคะ ก็ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็น ก็มืดฟ้ามัวฝนมาแล้ว ปุ๋ย2 กระสอบนะคะ วันนี้ อยู่ในรถ3 ล้อป้าออนนะคะ นี่นะคะ ปุ๋ย2 กระสอบนะคะคุณ FC 2 กระสอบ นี่นะคะตาอะไรเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ปุ๋ยเคมี นี่ค่ะ สูตรนี่นะคะ 20.53 นะคะ กระสอบนี้นะคะก็900 กว่าบาท ย่าพาให้ลุงเสือไปซื้อ2 กระสอบให้ตังไป 2,000 นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ปอนก็จะมาหว่านค่ะทุกคน ฝนก็ครึ้มมาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ป้าอรก็ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย เดี๋ยวป้าอรขออนุญาต หว่านปุ๋ยก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง หว่านรอคุณย่าพา ไม่แน่คุณย่าพาอาจจะไม่มานะคะ แต่ ย่าพาบอกว่าจะตามหลังมาก็รอลุ้นค่ะว่าย่าจะมาหรือเปล่า เพราะว่าฝนตั้งเขามาแล้วนะคะ คุณ FC ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยเด้อ เดี๋ยวป้าอรเตรียมจะหว่านแล้วนะคะ หว่านรอย่าพา ก็ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย นี่นะคะ อะไรอะไรลูก นี่นะคะกำลังใจป้าอร กำลังใจมาเพียบเลย ว่าไงลูกว่าไง ว่าไงครับ ว่าไง ร้องทำไมลูกร้องทำไมฮะนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่มอมอแม่แม่อยู่ เดี๋ยวแม่หว่านปุ๋ยก่อนนะ ไปไปไปนอนอยู่เด้อ โอ้ลูกชายคนโตมาด้วย ลูกชายคนเล็กไม่มานะคะ นอนอยู่ลูกนอนอยู่ นอนอยู่นอนอยู่โอ้ น้องลีโอ น้องสุดหล่อ ไม่ต้องอ้อนแม่ไม่ต้องอ้อนแม่ เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนแม่ไปหว่านปุ๋ยก่อนเดี๋ยวฝนจะตกเอา ก็แค่นี้ก่อนนะคะคุณ FC ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าย่าจะมาช่วยหรือเปล่าเนาะเนาะ เดี๋ยวป้าอรลงมือหว่านรอก่อนเด้อ ตอนนี้ฝนก็ยังไม่ตกนะคะ ก็ มืดฟ้ามาแล้ว มืดฟ้ามาแล้วนะคะ ก็ยังไม่ตก ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ